อันที่สองนะครับ ข้อคิดข้อที่สองก็คือ แค่ขยับวินัยที่ดีวันละนิด คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอน อันนี้ก็จะล้อกับข้อแรกนะครับ ก็คือถ้าคุณปรับปรุงพฤติกรรม หรือการกระทำของตัวเองเพียงเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับ ลงมือทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่าง เรียกว่าอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ การขยับวินัยที่ดีนะครับ มันก็จะต้องเริ่มต้นจากการควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันนะครับ ว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ เมื่อก่อนนะ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายมากๆนะครับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับ มีอาการเวียนหัวครับ นั่งทำงานไม่ได้เลย แล้วมันตึงขา ตึงบ่า ตึงไหล่ไปหมด แล้วมันก็เวียนหัวครับ ผมก็คิดว่าตัวผมเป็นอะไร ไปตรวจหาหมอก็ไม่ ไม่ ไม่ได้มี ไม่รู้สาเหตุครับ พอเราเดือดร้อนกับตัวเองใช่ไหมครับ เรามี มีปัญหากับตัวเอง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นกรณีที่แบบผมเนี่ยไม่ค่อยดูแลตัวเอง ผมก็เลยหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ก็คือออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ซึ่งออกการออกกำลังกายของผมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นการวิ่ง เร็วการไปยกเวทน้ำหนักหรือว่าไปทำอะไรที่มันหนักมากเกินตัวเองนะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะคือผมก็ต้องออกไปทำงานใช่ไหมครับ ตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็กลับมาเนี่ย เวลาเนี่ยมันจะมีน้อยมากๆนะครับ ตอนเช้าก็ต้องรีบรีบออกไปทำงานใช่ไหมครับ ผมตื่นประมาณสักหกโมง หกโมงครึ่งในทุกๆวันเนี่ย พอตื่นปุ๊บทำผมทำยังไงรู้ไหมครับ การที่เราจะหาเวลาออกไปออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ผมก็เลยหันเอาวิธีง่ายๆครับ ก็คือออกกำลังกายที่บ้านนี่แหละ พอตื่นนอนปุ๊บใช่ไหมครับ ยังยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ ก็กินน้ำก่อน กินน้ำเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟัน แล้วก็เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ แล้วผมก็ใช้เสื่อเหมือนเสื่อโยคะแล้วครับ เสื่อโยคะลอง แล้วเราก็ยืดเส้นยืดสายกายบริหารตรงนั้น ก็มีหลายท่าครับ ก็คือดูทำตามใน YouTube นั่นแหละ ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีเนี่ย รู้ไหมครับว่าแค่นั้นเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นได้เลยนะ มัน มันรู้สึกกระปี้กระเป๋ากับ กับตัวเองนะครับ แล้วก็วิดพื้นบ้าง กระโดดตบบ้าง ลุกนั่งบ้าง ซึ่งท่าพวกเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงทำได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ มันก็จะมีคลิปใน YouTube ที่ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายตอนเช้า พอผมทำเนี่ยทุกวันเนี่ยเนี่ยผมทำมาประมาณราวๆเกือบสองเดือนแล้ว มันก็ดีขึ้นนะครับ มันดีขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าอาการเจ็บป่วยมันก็ไม่ได้ว่าจะหายไปทันทีนะครับ เพราะว่ามันเหมือนสะสมมานาน เหมือนคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีโอกาสก็จะออกไปเดินสวนสาธารณะบ้างนะครับ ถ้ามีเวลา แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมใช้เวลาตอนเช้าเนี่ยสิบห้า นาทีแค่ยืดเส้นยืดสายให้ตัวเองมันขยับตัวเนี่ย มันทำให้เรากระปี้กระเป๋า แล้วก็เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น แล้วส่งผลกับการ การใช้สมองของเราด้วยเวลาเราทำงานใช่ไหมครับ เลือดมันต้องจำเป็นต้องเลี้ยงสมองให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราขยับตัวมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันช่วยแน่นอนครับในเรื่องของการเรียนการสอบ ดังนั้นผมแนะนำนะครับใครมีเวลาไปออกกำลังกายนะมันดีกับตัวคุณแน่นอน นี่ก็เป็นข้อที่สองนะครับ ก็คือแค่ขยับวินัยที่ดีวันละนิด คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ จริงๆมันมีประโยคนึงที่ผมเขียนบนกระดานตรงนี้ ผมเขียนว่าทำวันต่อวันแล้วจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ประโยคนี้ผมได้จากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จำมาอยู่เสมอเลย เฮ้ย ทำวันต่อวันแล้วแม่งจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองได้ยังไงวะ มันก็มีจริงๆครับ เพียงแต่คนเราอ่ะมันมันอดทนกับความสำเร็จตัวเองไม่ได้ นึกออกไหมครับ พอมันอดทนกับความสำเร็จตัวเองไม่ได้ มันก็เลยเลิกล้มกลางคันไปนะครับ ถ้าคุณทำวันต่อวันเนี่ยจะมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอนครับ ในทางที่ดีนะ ถ้าคุณเลือกในทางที่ดี